สวัสดีค่ะ มาเก็บผักสะเดาเด้อค่ะเด้อ ยอดหรือว่าดอกมันค่ะ อยู่ข้างบนพุ่นเด้อค่ะหลายหลายค่ะพุ่นน่ะ อยู่บ้านยายสูต้นสองต้นสามต้นเต็มอยู่พี่น้อง
ขึ้นเก็บบ่ได้
พ่อบ้านก็เลยมา เลื่อยเอาไหมค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเลื่อยแล้ว เลื่อยลงมาเฮาก็สิเก็บไปกินกะลาบ หมูผ้าหมูก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ
ชมครับชมชมยอดสวยๆเอาสะเดาสะเดาเออนี่ล่ะเบิ่งสวยๆเด้อจากสวยๆเด้อ
พ่อบ้านเอาสะเดาบ่จ้า มึงดู ป๊าดโถคืองามคักแท้ สะอ่อนเนาะหน้านี่บ่อึดสะเดากินเด้อเพื่อนๆแต่ว่ามันหนึ่งสูงแน่
โอ้ย
น่ะ
โอ้กำลังแซ่บเลยตัวนี้
กำลังแซ่บ
เอา
ป๊าดโถ
มากินเล่นในดอกซะบ่
อ้าวกินเล่นได้ตัวล่ะ
น่าเบิ่ง ยอดนี่พุ่นน่ะ
ขึ้นฮอดตูปูเนาะแล้วกินดีๆสมัยก่อนเนาะโอ้ย
หัวยอดนี่ผักโอ้ งามคักงามแน่
งามคักงามแน่พ่อบ้านเลื่อยเอามันสูงหลายพี่น้อง พุ่นนะ
โอ้แต่ละกำ
มาคักเลยเนาะ โอ้ยพุ่นนะ ปาดที่โทปาดที่โทโปที่ทั้งงามคัก
ว้า
มาเอามานี่ก็ได้มันหล่นมือ พุ่นนะพี่น้องปาดโถ สะอ่อนเนาะสะอ่อนหลายความงามพุ่นนะ จั่งใดสิกินหมดแล้วพี่น้อง
ว่ามันงาน้อยสุดดิ
บอกว่าเอาซ้ำกินพ่อบ้านว่าเอาบ่ได้มันต้องเลื่อยเอาเลื่อยเอาบ่ให้ว่า
เอางาน้อยสุดเออแม่นสุดดิ
พุ่นน่ะพี่น้อง ต้นมะขามก็ต้นหมากอันสะเดาแข่งกันก็ต้นหมากไอ้เนี่ยเห็นบ่ มะขามแปรหรือว่ามะขามเทศ ปาดที่โทพี่น้องเอ้ยปาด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 พุ่นน่ะสูงประมาณ20 เมตร20 กว่าเมตรพุ่นละค่ะต้นนี่บ่ได้ตัวเด้อค่ะ มาวัดมันก็ได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยสูง มาหือมาคักโคตร มาแล้ว ยากินบ่นอยา ยาสิกินน้ำบ่นี่ อยากกินให้เลขให้เบอร์เด้อ
บ่แม่นตัดงาน้อยแล้ว
เห็นบ่ได้บักหลาย ยากินน้ำบ่นี่มันกินน้ำก็สิแบ่งอยู่เด้อ เอาให้ยาจักยอดก่อนเด้อเพื่อเพิ่นอยาก เอา ให้เพิ่นยอดหนึง มันอยากกินก็ให้เพิ่นกินตัว
ไปหนูนัวไปนัว
อ๋อบัดนี้ พ่อบ้าน
มานั่งถ่ายนี่ฮะ
โอ้ไปก่อนเด้อบัดนี้ไป ได้แล้วค่ะได้แล้ว ได้แล้วเข้าบ้านเด้อค่ะเด้อ ปานอยู่กวางอยู่ไกลเนาะขี่รถไปเอา อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะค่ะอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะคุณเพื่อนขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์หรือมากดไลค์กดติดตาม หรือว่าส่งดาวนะคะลูกๆขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อ้าวน้องหมาก็มา